ทำไมคนถึงชอบเอาหมาเอาแมวมาปล่อยที่วัดคะ วัดแห่งนี้อยู่ใกล้ๆบ้านของหนูค่ะ หนูชอบมาทำบุญ คนเขาคงเห็นว่าที่วัดนี้มีคนมาทำบุญกันเยอะมั้ง ก็เลยชอบเอาแมวมาปล่อย ถ้าโชคดีก็รอดจากการถูกหมากัด รอดจากการถูกรถทับ หนูถ่ายไม่หมดหรอกค่ะ มีที่หลังวัดตรงเมรุอีกเยอะเลย วันนี้วันจันทร์ค่ะรถน้อย ทำให้น้องแมวออกมานอนรออาหารจากผู้ใจบุญ หากท่านใดที่ผ่านมาที่วัดแห่งนี้ และพอมีกำลังที่จะเลี้ยงได้ ก็สามารถเอากรงมาใส่น้องแมวกลับบ้านได้เลยค่ะ มีแมวแม่ลูกอ่อนอีกเยอะเลย แมวสีดำก็เลี้ยงได้นะคะ บางคนอาจจะมองว่าสีดำไม่เป็นมงคล แต่หนูว่าถ้าเราคิดดีทำดี เลี้ยงแมวสีไหนเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆค่ะ ที่บ้านหนูก็เลี้ยงค่ะ สีดำหนึ่งตัว สีขาวหนึ่งตัว เป็นแมวลี้ภัยมาจากบ้านข้างๆนี่เองค่ะ เพราะว่าหมาที่บ้านเขาห้าตัวไม่ถูกกับแมวค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่ไม่เลื่อนผ่าน ช่วยกันแชร์ช่วยกันเม้นค่ะ อยากให้น้องแมวเขาได้บ้านที่อบอุ่น แต่วันนี้หนูก็เกือบจะบู๊กับคนที่ดูแลวัดแล้วค่ะ ให้อาหารแค่ครั้งเดียวเอง และจะให้ครั้งสุดท้ายแล้วด้วย ถูกต่อว่าค่ะ